อะไรครับ
สวัสดีครับ
หนูกินอะไร
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากหวานกรอบ ตอนนี้ก็ เป็นวันหยุดชิลๆค่ะพี่น้อง อากาศข้างนอกก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็อากาศแบบว่าประมาณ0 องศาตอนนี้ช่วงนี้บ่ติดลบแล้วนะคะอากาศบ่ติดลบแล้วแต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ ซึ่ง น้ำแข็งในสวนของเราหรือว่าทั่วๆไปบริเวณบ้านของเราก็คือว่าละลายหมดแล้วนะคะช่วงนี้แล้วก็ แม่จ๋าสังเกตเห็นมีดอกไม้บางอย่างเนาะ งอกเงยแล้วค่ะพี่น้องดอกไม้บางอย่างเขาเกิดแล้วอันที่เป็นสีเหลืองๆบ่ว่าสิเป็นทิวลิปหรืออีหยังต่างๆเนาะหลังจากที่หิมะละลายไม้ดอกต่างๆพวกนี้เขาจะมาก่อนไม้หัวน่ะ เขาจะมาก่อนเพื่อนตอนนี้คืองอกมาเยอะแล้วนะคะแต่ว่าแม่จ๋ายังบ่ทันไปสำรวจสวนผักดอกแต่สังเกตเห็นกอผักชีก็คือว่าเป็นกองามๆค่ะพี่น้องนี่ วันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมีแขกมาบ้านนะคะใครมาหาวันนี้ ใครมาหาหนู วันนี้พี่ตี จะมาหานะคะครอบครัวน้องหมีนะคะก็คือนานแล้วที่เราไม่ได้เจอกันล่าสุดก็น่าจะเป็นตอน ไหนตอนที่ทำรั้วเนาะ นั่นแหละแล้วก็ที่ทำรั้วแล้วก็ ครอบครัวน้องหมีก็คือพากันมาช่วยนะคะในการทำรั้วของเรารั้วบ้านของเรานี่แหละนั่นแหละก็หลังจากนั้นก็คือบ่ได้เจอกันอีกเลยค่ะพี่น้องก็ เป็นช่วงที่ คริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ทุกๆปีนะคะเราก็จะได้เจอกันแต่ว่าปีนี้เราไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่า ครอบครัวน้องหมีเพิ่นก็ยุ่งยากค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาแล้วเวลาว่างของพวกเราก็เลยไม่ตรงกันหลังๆมานี่เฮาก็เลยบ่ค่อยได้เจอกันนะคะแต่ว่าก็ยังทักทายยังคิดถึงกันยังอะไรกันนะคะอยู่ตลอดเนาะก็จะมี คุยกันทางหลังบ้านนู่นนี่นั่นยังประมาณนี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้นะคะ ด้วยความที่ความคิดถึงเนาะไม่ได้เจอกันนาน และที่นี่กะ โอกาสที่ทุกคนหยุดเด็กๆหยุดน้องมีหยุดครอบครัวน้องมีหยุดแล้วก็พวกเราก็หยุดอยู่บ้านเนาะ น้องมีเพิ่นก็เลยมาหาค่ะมื้อนี้ ก็เดี๋ยวสักพักน่าจะมาถึงประมาณ9 โมง 10 โมงนี่แหละนะคะ ก็ทุกครั้งจะมาค้างนะคะทุกๆครั้งจะมาค้างแต่ว่ามื้อนี้น่าจะไปกลับนะคะเพราะว่า เพิ่นจะต้องไปเฮ็ดงานในวันถัดไปเพราะฉะนั้นก็คือมา พ่อให้หายคิดถึงกัน <laughs> ยังประมาณนั้นค่ะพี่น้องแล้วก็จะแยกย้ายกันไปต่างคนต่างมีหน้าที่อะเนาะ แต่ว่าก็ขอบคุณมากๆที่มาหาแล้วก็ไม่ลืมที่จะคิดถึงกันนะคะแล้วก็ตอนนี้พวกเขาก็คือแบบว่าเตรียมพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะรอเวลาที่น้องหมีจะมาเมื่อกี้เพิ่นโทรมา ว่า รถติดมากๆ เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นวันหยุดแล้วก็ฝั่งเยอรมนีหรือฝั่งไหนๆก็แล้วแต่เพิ่นจะข้ามมาแถวๆบ้านเฮานี่แหละแล้วก็จะไปขึ้นเขาไปเล่นสกีกันค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงวันหยุดเนี่ยแถวๆบ้านเราเนี่ยจะรถติดมากๆบ่ว่าสิเป็นทางในหมู่บ้านทางหยังก็แล้วแต่หรือว่าทางมอเตอร์เวย์ทางด่วนหยังประมาณเนี่ยก็คือจะรถติดมากในช่วงวันหยุดค่ะพี่น้องก็เดี๋ยวเพิ่นโทรมาล่ะ ทางนี้ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยเดี๋ยวเราเจอครอบครัวน้องหมีกันค่ะ โอเค ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหม พี่ตีจะมาหาละ ถามถามค่ะพี่น้องคิดฮอดอยากให้พี่ตีค้างอยากให้พี่ตีนอนนำแต่ว่าพี่ตีก็คือนั่นแหละ อย่างที่บอกว่าเวลามีน้อยเนาะแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ทำกันนู่นนี่นั่นอย่างประมาณนี้เนาะก็นั่นแหละ วันนี้คนที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือน้องอเล็กตื่นเต้นมากๆจะได้เจอพี่ตีนะคะ โอเคไปแล้วเดี๋ยวรอเตรียมตัวรอกัน เดี๋ยวก็จะมาถึงละเดี๋ยวพี่ตีมาถึงละ โอเค บ๊ายบาย ฮัลโหล หลังจากที่นั่งรอกันบ่โดนค่ะพี่น้องครอบครัวน้องหมีเพิ่นกลับมาถึงนะคะ หลังจากที่มาถึงพูดคุยทักทายโน่นนี่นั่นกันและก็ดื่มกาแฟ เว้าคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วเฮาก็เดี๋ยวจะออกไปกินอาหาร อยู่ในเมืองกันค่ะ ซึ่งเป็นเมืองคุกไซอันนี้เป็นเมืองคุกไซค่ะพี่น้องซึ่งเราจะมากินอาหารเที่ยงกันที่นี่เนาะก็คือเป็นอาหารร้านเอเชีย ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ซึ่งเมืองนี้นะคะเขาเจ้าจะมีร้านอาหารเอเชียที่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์แบบเนี้ยมีอยู่2ร้านนะคะ แต่ว่าเขาเจ้าไม่ได้เปิดทั้งวันนะคะ ถ้าใครจะมากินอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ร้านเอเชียแบบนี้ก็คือต้องหาข้อมูลมั้งค่ะในอินเทอร์เน็ตก็มีนะคะเขาเจ้าเปิด2ช่วงเวลาเวลาเที่ยงแล้วก็เวลาค่ำประมาณนั้นเนาะเขาเจ้าบ่ได้เปิดทั้งวัน มีความ
Prost.
โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ เอาเรากินโคลาเขาก็ไม่ให้เราชนแก้วเหรอชนแก้วหน่อย
Ja, mit dem darf ich nicht anstoßen. Prost!
อะไรครับ สวัสดีครับ แซ่บมากกินกับน้ำซีฟู้ด
Sapperlot.
กล้วยทอด
แซ่บบ่
แซ่บหลาย
กล้วยทอด
Banane.
อืม
อ่ะฮะ
Banane
เสียงกรอบมากเลยนะ
Baked Banane.
อืมใช่กล่องอร่อย
กัดดู โอ้ น่าอร่อย เดี๋ยวไปเอามากินมั่ง
โอ้
อันนี้คือกลับมาชนแก้วกันที่บ้านค่ะพี่น้อง หลังจากที่กินอาหารที่ร้านเอเชียกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ย่างหาซื้อของเล่นช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นเบิ่งนู่นเบิ่งนี่ไปแหละแม่บ้านก็ไปหาช้อปปิ้งส่วนพ่อบ้านก็ไปนั่งดื่มกาแฟถ่าเสร็จแล้วได้เวลาเฮาก็กลับมาบ้านแล้วก็มานั่งคุยกันนู่นนี่นั่นแล้วก็มานั่งดื่มกันแหน่นิดหน่อยรอเวลาน้องหมีเพิ่นก็จะกลับบ้านตอนค่ำนะคะ แล้วก็จบเป็นอันเลิกลาสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ของพวกเราเนาะก็จะเป็นวันที่ดีๆนะคะ ได้มีโอกาสที่ดีอะไรต่างๆเนาะได้มาเจอกันเนาะหลังจากนั้นก็คือ ทุกคนก็จะกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ และมื้อนี้ก็คือจะเป็นวันจันทร์นะคะ ซึ่งวันจันทร์วันนี้นะคะแม่จ๋าก็เลยแบบว่า <laughs> อยากเฮ็ดเมนูแซ่บๆกินนะคะ ก็คือจะเป็น ห่อเมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ แต่ว่าก็คือที่จริงแม่จ๋าอยากกินตั้งแต่มื้อปีใหม่หรือคริสต์มาสแล้วล่ะแต่ว่ายังบ่ทันมีโอกาสค่ะพี่น้องทั้งๆที่มีหมูสามชั้นอยู่นะคะหมูสามชั้นก็งามงามแต่ว่าบ่ได้มีโอกาสเฮ็ดกินค่ะแล้วก็มื้อนี้มีโอกาสได้เฮ็ดกินแม่จ๋าก็เลยจะมาเฮ็ดกินที่จริงก็บ่มีโอกาสได้เฮ็ดกินดอก จริงๆอ่ะมื้อเนี่ยวันจันทร์อ่ะก่อนที่จะไปโรงเรียนน้องอเล็กเพิ่นขอเมนูแกงกะทิไว้แม่จ๋าก็อยากกินห่อเมี่ยงเพราะว่าแม่จ๋ามีผักสดอยู่ดังนั้นก็คือแบบว่ามื้อนี้แม่จ๋าจะเฮ็ด2เมนูควบกันเลยค่ะพี่น้อง ห่อเมี่ยงหมูสามชั้นแล้วก็จะเฮ็ดขนมจีนน้ำยาให้น้องอเล็กพร้อมเพราะว่าต่างๆเนี่ยคือขนมจีนเขาสามารถดัดแปลงได้แล้วก็ผักดัดแปลงได้เช่นกัน เดี๋ยวมื้อนี้ก็ควบ2เมนูไปเลยละกันค่ะพี่น้อง นึกอยากมาโดนแล้วค่ะ แต่ยังบ่ทันได้มีโอกาสได้เฮ็ดค่ะพี่น้อง เมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ นี่เลย อันนี้แม่จ๋ามีแผ่นใหญ่อยู่แต่ว่าแม่จ๋าเอามาตัดแบ่งครึ่งแบบนี้เนาะมีกะหล่ำม่วงแครอท ขนมจีนสองสีก็คือได้จากกะหล่ำม่วงนี่แหละแม่จ๋าเคยพาเฮ็ดแล้วเนาะเฮ็ดจังไหนจังเกินเป็นสีชมพูสีม่วงประมาณนั้น มีกะหล่ำ ผักสะระแหน่ ผักชีนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นแม่จ๋าลวกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเฮ็ดกันค่ะ น้ำสำหรับจุ่มแผ่นแม่จ๋าจะหยอดน้ำมันลงไปจัก2-3หยด หรือว่าประมาณ1ช้อนชาค่ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้แผ่นเฮาติดกันนะคะ เวลาเฮาห่อเนาะ เสร็จแล้วสำหรับเมนูวันนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่ห่อเมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ ก็มีหลากหลายสีประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักที่กินกับขนมจีน เนื่องจากว่ามื้อเช้าเนี่ยน้องอเล็กเพิ่นขอเมนูขนมจีนแกงเขียวหวานก่อนที่จะไปโรงเรียนนะคะแม่จ๋าก็อยากกินห่อเมี่ยงหมูสามชั้น เรื่องของเรื่องนะก็เลยแบบว่าโอเคกะสั่นก็เลยแบบ ลวกเส้นขนมจีนแล้วเฮ็ดแกงเขียวหวานให้น้องอเล็กนะคะ แล้วก็มีผักด้วยประมาณนี้ ส่วนแม่จ๋ากะกินเมี่ยงนะคะ หมูสามชั้น แต่ที่แม่จ๋าห่อแบบนี้ก็เพราะว่าเพื่อน้องอเล็กกิน แล้วก็เผื่อป๊าป๊ากิน เขาก็จะบ่สะดวกห่อเหมือนเฮาห่อแม่จ๋าแบบว่าอยากห่อไปกินไปประมาณนั้นเนาะดังนั้นแม่จ๋าก็เลย ห่อแค่บางส่วนนะคะ พี่น้องแล้วก็ เพื่อจะสะดวกในการกินของพ่อบ้านกับน้องอเล็กนะคะ ส่วนน้ำจิ้มของแม่จ๋าอันนี้เป็นน้ำจิ้ม เนยถั่วค่ะพี่น้อง
ครับ
แซ่บหลายเพิ่นว่ามีแต่แนวแซ่บๆอ้าวกินแซ่บก็กินกินกิน คนเฮ็ดก็มีแฮงคนเฮ็ดก็ดีใจ คนกินบอกว่าแซ่บ ใช่ไหม โอเค มาเห็นเมนูที่แม่จ๋าเฮ็ดไว้ขนมจีนน้ำยาก็อยากกินห่อเมี่ยงก็อยากกิน แต่ว่าเพิ่นขอเอาหมูออกค่ะพี่น้อง เอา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  ไม่รู้จะกินอันไหนดีล่ะบัดนี้อ้าวโอเคค่อยๆกินลูก เออวางใส่ตรงนั้นเลยบอก โอเค เดี๋ยวมาม่าก็จะกินด้วย หลังจากที่กินอาหารเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่จ๋ากะมาหาเก็บต้นคริสต์มาสของที่ตกแต่งบ้านในวันคริสต์มาสนะคะแม่จ๋ากะเก็บออกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เอาใส่กล่องใส่อะไรนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเฮาก็จะแบบว่าไว้เจอกันใหม่นู่นแหละปีหน้านะคะ แต่ว่าอันไหนที่เป็นแบตเตอรี่นะคะ ที่ใส่ถ่านใส่หยังเป็นไฟนู่นนี่นั่นแม่จ๋าก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะว่า แบตเตอรี่ถอดไว้แล้วเอามาใส่ข้างหน้าเขาก็หมดอยู่ดีค่ะ ดังนั้นคือแม่จ๋าก็จะใส่แบตเตอรี่ให้หมดเลยแล้วก็เอาแบตเตอรี่ทิ้งนะคะ เสร็จแล้วปีหน้าก็เฮาจั่งซื้อใหม่อิหยังประมาณนั้นเนาะเพราะว่าแม่จ๋าเคยเก็บแล้ว เออใส่แป๊บเดียวแบบนี้แหละเก็บไว้เอามาใส่ในครั้งหน้าก็คือผลปรากฏว่าแบตเตอรี่หมดค่ะ ดังนั้นเราก็เลยจะใช้ให้หมดนะคะ หลังจากที่เก็บของตกแต่งบ้านในวันคริสต์มาสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลา กาแฟของพ่อบ้านบ้านนี้นะคะพ่อบ้านบ้านนี้เพิ่นกินกาแฟตรงเวลามากๆ คือบ่าย 3และจะไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าก็คือหลังจากบ่าย 3แล้วเพิ่นสิบ่กิน เพราะว่าจะเป็นเวลานอนแล้วถ้ากินหลังจากบ่าย 3ไปแล้วเพิ่นก็จะนอนยากอย่างประมาณนั้นเนาะก็คือกาแฟแก้วสุดท้ายก็เป็นไปได้พ่อบ้านเพิ่นจะให้อยู่ที่ บ่าย 3โมงค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็เลยมาหาเฮ็ดขนมค่ะอบขนมเช่นเคยค่ะ ที่แม่จ๋าเคยแชร์ไปแล้วง่ายๆธัญพืชข้าวโอ๊ตกล้วยไข่ประมาณนี้เลยง่าย ๆนะคะ แต่ที่เห็นขนมที่แม่จ๋าอบมาเนี่ยเขาพองๆโตขึ้นมาก็เนื่องจากว่า หลังจากที่เราทำส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่จ๋าพักทิ้งไว้ประมาณสัก 10 หรือ 15 นาทีนะคะ หรือว่า 20 นาทีก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอบเขาจะพองโตแล้วก็ดูดเอาน้ำนะคะน้ำนมน้ำอย่างที่เขาใส่ลงไปนั่นแหละ และทีนี้เวลาเราเอามาอบนะคะ ขนมของเขาก็จะฟูเหมือนใช้ผงฟู แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้ผงฟูนะคะ
ว่าจะรอให้ขนมเย็นนิดนึงกำลังจะชงกาแฟค่ะพี่น้อง สรุปแล้วก็บ่ได้กินดอกได้ยกขนมมาบรรยานะคะนี่ ย่าโทรหาว่ามาหาแน่คือทอดปะนะ เออ ก็เลยได้ยกขนมมาหายาค่ะ มาบันยาละกะ น่าจะได้กินกับยานั่นแหละ ได้ซิมกับยานะคะ ว่าสิเป็นจังไหนเนาะขนมเฮา นี่หอมมากๆค่ะพี่น้อง อดใจรอนิดนึง เดี๋ยวไปกินบ้านย่ากันนะคะ หมู่บ้านย่าอยู่ตรงหน้านี้เองนะคะ เบิ่งหิมะมื้อนี้กะเริ่ม หายไปหมดแล้วนะคะ สังเกตเบิ่งดอกกุหลาบในสวนหลังบ้านของเรานะคะ กุหลาบเริ่มแตกยอดแตกหยังออกมาแล้วค่ะ ดอกไม้สีเหลืองๆนะคะ เริ่มโผล่ออกมาแล้วแม่จ๋าส่องเบิ่งเมื่อกี้นะคะ
ก็ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะท้ายคลิปนี้แม่จ๋าก็ขอให้พรให้ FC ของแม่จ๋าทุกๆคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ